สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับเพราะผม Discord แล้วก็ Spear ไม่รู้นะครับ มาทำไมนะครับ โอเค เราอยู่ใน gtamc.net อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมา เล่นกัน2คนนะครับผมก็โอเคไปปะเราของเริ่มต้นนะครับ ไม่เอาของอะไรไปเลย
กูโดนไล่
มาตามมาตามมาตามมา
มาทำไมกูโดนไล่งอนแล้ว กูงอนแล้ว
มาสิ
โดนด่ามาทำไม
เอาทิ้งแม่งเลยนะครับผม
งอนให้เรากูด้วย
<laughs> เอาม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 าเอาอยู่ไหน
ไม่รู้อยู่
อะตามมาตามมาตามมาโอเค
ไปกำลังไป
ตอนนี้มีเงินอยู่
มันมีเงินด้วยเว้ย
57.17 ดอลลาร์นะครับผม
นั่นแหละครับท่านผู้ชม
โอเคเรามากด ข้างบนนะ random TP
ไหนวะ
ไป เจอกันข้างๆกันเลยข้างบนข้างบน
Random TP โอ้โหสุดยอดครับอันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟ GTA ผมตามที่ มันบอกไปครับ เฮ้ยบอสตอน
พาร์ทไหนโอ้โหท้องฟ้าโอ๊ยผมมาเกิด
เฮ้ยบอสมา เฮ้ยบอสมาหาหน่อยมาหาหน่อย
อยู่ไหนบ้าง random เอา
เอ้ากูก็อยู่ในแบบ GTA ไง ถามทำไมเนี่ย มาหาหน่อย แหลกอ่ะ <laughs> ฟันไม่ได้ เรียบร้อย
แหลก
นะครับ
ว่าแหลก
แล้ว
อุ้ยไม่
ไอ้บอส
ผมเกิดอยู่ที่สูงว่ะ
เดี๋ยวมันเล่นยังไงบอกช่วยสอนข้าพเจ้าหน่อยครับโอ้โห
เอาก็นี่ไงก็หาโอ้ยหาของมาตีกันหาของยิงกัน
โอ้โห อย่างกับ The Walking Dead ซอมบี้เยอะจังวะเฮ้ยไปแล้วกูแม่งไม่อยู่แล้วจังหวะนี้
ฮะเจอซอมบี้ด้วยเหรอ
โคตรเยอะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวมึงเยอะเกินโอ้โหกูตายหาแน่นอนเดี๋ยวเฮ้ยกูตายหาแน่นอนโอ้โหตาย
มา ฝั่งผมนี่ไม่เจออะไรเลยครับ
ไปโอ้โหเดี๋ยวบอสไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วบอ
ฝั่งผมไม่เจออะไรเนี่ย
สเดี๋ยวนับหัวกันบอส1 2โอ้โห5ตัว
<laughs>
มึงอยู่ขนาดนี้
อุ้ย
กู GG ดีกว่า
ที่ข้างในนี้มีกล่องอยากไปเอาไงวะเย็ดแค่
เฮ้ยไป เลือดเลย สี่หัวใจ
ตายแน่นอนนะจังหวะนี้
กูวิ่งแล้ว โอ้โห skeleton ไม่ไหวครับโอ้โหอย่างกับ The Walking Dead ไปหาของอยู่อะ
เฮ้ย
แล้วของมันจะอยู่ตามไหนบอส
กล่องครับตามกล่องตามกล่อง
อ๋อตามกล่องโอ้โหตอนนี้อาหารเรานี่ลดไปเกือบหมดตูดนะครับผมเราต้องไปหากล่องนะครับ
ใช่ครับ โอ้ ย
<laughs> เราต้องมาหาอาหารนะครับผมจังหวะนี้ครับแล้วอาหารอยู่ตรงไหนวะ
อยากไปตึกเมื่อกี้อยากไปตึกเมื่อกี้
ตรงไหนก็ไปเถอะนะครับเฮ้ยเพื่อนกาย
เจอ
โยกายเฮ้ยอะไรวะเนี่ยแหลกกับบอส <laughs> เดี๋ยวไม่ตกแหลกฮัลโหลโอเคหาละนะครับ
จะขึ้นไปไงวะ แอบเหมือนกันเอา
แล้ว มึงโกหกกูนี่หว่าเพื่อนไม่เจอกล่องเลยอะ
เดี๋ยวก็เจอหาไปเรื่อยดิ
เฮ้ยบอสตอนนี้อยู่ที่ อยู่ตรงแยกเสียง
เฮ้ย
skeleton อยู่แถวนี้ pumpkin มาไป pumpkin เลยเอ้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 ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละมันไม่ใช่ละ
เจอ อ้าว
ไม่ใช่ละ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 
เฮ้ยผม
ไม่ใช่ละ
ไม่เจอทางออกเลยอ่ะ
เอ้ย เลือดกูเหลือครึ่งหลอด
อ๋อนี่ไงนี่ไง ไม่เจอทางออกอะเนี่ย
บอสได้ M79 มา ไม่ใช่ละ
โอ้ what the fuck
เอาตายเหรอ
ไม่ตายไม่ตายลงกดนะ
โอ้ย
ลงโดดลงโดด
บอสตอนนี้เลือดกูเหลืออยู่ หนึ่งหัวใจครึ่งอ่ะ
อุ๊บโอเคมีใครไหมเออ
อ้าวบอสได้ปืนมาลงไปกดยิงว่ะ
What the fuck กดที่ขวายิงนะ
โอ้โห
ยังไม่ได้ปืนเลยเนี่ย
เหลือนัดเดียวอ่ะ เลือดกูเหลือครึ่งหลอดเนี่ยกูเอาปืนมาทำอะไรได้เนี่ย
เราต้องหากันก่อนนะครับตอนนี้เพื่อช่วยเหลือกันหรือเปล่าไม่ใช่ครับยิงกันนะครับ
โอ้โห skeleton ไม่ไหวแล้วบอสอุ้ย map สวยดีเนี่ยนะครับเอาพี่ซอมบี้ไล่
นี่ครับผม
พี่ซอมบี้ไล่อีกเอา
แมปโซนก็มาพร้อมกับความแหลกโอ้โหเยี่ยแม่งคนไอ้ไม่ใช่คนนี่ว่ะ
บอส
ซอมบี้ซอมบี้ตำรวจมันไม่ใช่ซอมบี้ครับมันคือตำรวจ
เฮ้ยครึ่งหลอด
ฟัก
โอ้โห
เอ้ยกอง
สุดเจ๋งอ๋อได้ชุดมาละ
ห้าเราได้ shotgun แย่
ฮะ shotgun
ใช่
shotgun อะมาช่วยกูก่อนนะเพื่อนเลือดกูเหลืออยู่ครึ่งหัวใจ
ได้ snipe แล้ว
เฮ้ย <laughs> ได้เร็วจังวะ
หาง่ายครับหาง่ายแบบ
อ๋อถามจริงบอส
skill เทพเนี้ย
ถามจริงบอสสไนอ่ะมันเล็งได้ไหม
เด็กได้กดคลิกคลิกซ้ายไง
อุ้ยมันอลังการมากครับผมโอเคครับตอนนี้เราได้อาหารมาแล้วครับเลือดเราก็เต็มแล้ว <laughs> เลือดเรากำลังฟื้นฟูอยู่ครับ
โอเค ตอนนี้เราก็เตรียมฆ่ากันหรือเปล่า
เฮ้ยอย่า กูมี M199 M อะไรเนี่ย M19 1 11 ชื่ออะไรโคตรยากเลย
damage เท่าไหร่ damage เท่าไหร่อ่ะ
damage 300 300 300
ไปตาย300
เอ้าก็ damage 300จริงนะเนี่ย เนี่ย damage 300เนี่ย
300หรือ3วะ
เนี่ยมันบอกว่า try auto damage 300เนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย เอ้า
โคตรขี้โม
เอ้าก็ damage 300โอ้บอสเดี๋ยวอัด จบไปไปดูเลยเหรอเออเนี่ย
What the fuck
damage 300จริงๆเนี่ยมันไม่เชื่อกันเลยครับโอ้โห โคตรคนเลวอะอะไรวะเพื่อนไม่ช่วยเอ้ยเพื่อนไม่เชื่อเพื่อนนะครับเฮ้ยจังหวะที่เช้าเนี่ยผมแล้วเราน่าจะรอดจาก
เนี่ยเราต้อง หาปืน
skeleton เลยครับ ปึ๊บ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 
ครับผมแต่อาจจะไม่รอดจากคนนะครับ
เหมาะ โอ้เจอคนไม่ถามแค่นั้นแหละบอสรถ minecart
ตอนนี้
รถ minecart ทำอะไรได้วะ
คลิกขวานั่งนะครับผม
เฮ้ยขี่ได้ว่ะ ไม่ลามขี่ได้ไงวะ
ได้ บอกแล้ว
บอสได้มา2 คันอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยเอามาแบ่งได้ได้ลูกซองมาอีกแล้ว
เอ้ยบอสตอนนี้ได้ปืนที่มัน damage 10อ่ะ ดีป่าวะ
snipe
snipe มันบอกว่าเป็น Enfield อ่ะ
มันคืออะไรวะเอ็น
หาของต่อดีกว่าโอเครองเท้า
ช่างเถอะ เซิร์ฟ lag ปะเนี่ย
ลอง ไม่รู้ <laughs> รู้สึก lag ๆนิดหน่อยนิดหน่อยโอเคปุ๊บปุ๊บ
ไม่ lag ไม่นิดหน่อยหรือมั้ง
ปืนแรงๆกันวะอันนี้มีอยู่
ไง
นัดดูไงบอสนัดอะนัดกระสุนปืนอะ
เอาก็ฮะบอทฮะอะไรดูกระสุนปืน
ปืนไม่ปืนมันยิงได้ตลอดเลยเหรอ
ใช่ก็ถ้ามีกระสุนก็โอเคอ่ะก็ยิงได้อ่ะ
ชิด เอาโอ้โหมันเดี๋ยวนะ มันบอกได้ไหมว่ามีกระสุนปืนมันได้บอกไหม
บอกดี
ตรงไหนอะ
ลองเปลี่ยนช่องไปที่ปืนดิแล้วมันจะบอกกระสุนอะว่ามีเท่าไหร่
ตรงไหนอะคำว่าอะไร
ฮะ
ตรงคำว่าอะไรอะ
เอานี่ไงไอ้ตรงไอ้ที่มันวงเล็บข้างล่างอ่ะ
อ๋อทำไม ยิงไปแล้วแล้วมันก็เอา
เอ้ยไม่ใช่นี่หว่า
ของกู
ก็
อ๋อไอ้ตรงด้านบนใช่ไหมตรงชื่อ
เออนั่นแหละ
อ๋อ get ละ get ละมีอยู่5นัด sniper โอเคเอ้าไปกดยิงอีกหมดกันชีวิตกูโอเค
กดเล็งคลิกซ้ายเว้ย
โอ้อาหารถึงนี้หาโคตรง่ายเมื่อกี้ต้องการไม่เคยได้เลยอาหารเนี่ยนะครับ
โอเค
โอเคปึ๊บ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 
เราต้องแบบจะเกาะอีกแล้ว What the fuck
บอสตรงกูนี่กล่องประมาณ10กล่องอะนับแป๊บประมาณ6กล่องเลยเหรอโอ้โหสุดยอด บอส
อืม
สนใจมาฟาร์มไหมเพื่อน
ครับผม ไม่งั้นหากันไม่เจอโอ้
เอ้า ไปกดปืนยิงอีก
อย่าบอกว่าตาย
เอาตายเหรอ
อย่าบอกว่าตายเอาใครตายอ่ะเอาใครตายอ่ะ
ใครตายเพื่อน เอาแล้วใครตายเอาแล้วใครตายอ่ะ
เอาไม่มีบ้ามั่วมึงอ่ะ
เอ้ากูผิดอีกเฮ้ยกูขอโทษกูผิดไปแล้วยอมแต่กูฆ่าตัวตายแป๊บ
โอเคนะครับเราก็หมดศัตรูไปแล้วหนึ่งคนนะครับ
เอ้ยบอส
ได้พี90เว้ย
มันน่าดีใจตรงไหนวะเนี่ย โอเคครับเราจะไปหาบอสกันดีกว่าครับตอนเอ้ยบอสตอนนี้มึงอยู่ไหนวะเผื่อเรา
ไม่รู้เหมือนกัน จะหากันเจอไหมเนี่ย
เอ้าเผื่อเราอยู่ใกล้กันไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย บอสที่ได้Nether Star มาวะทำไม่ได้
What ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยได้
มันบอกว่าเป็นโชริเคน คลิกขวาเพื่อใช้
อุ้ย
อ๋อคลิกซ้ายเพื่อใช้อ๋อมันคือดาวกระจายกู
รู้แล้ว
get แล้วไอ้เหี้ย มันคือดาวกระจายโอ้งงตั้งนาน
ใช่ครับมันคือดาวกระจายครับผม ไม่มี
เฮ้ยได้ Assault Ammo ว่ะได้
ไม่มีกล่อง
Assault Ammo ว่ะ Assault Ammo ว่ะใส่อะไรไม่ได้เลย
ก็กระสุนแอสเซลโอ้ย
โหได้กางเกงมันโคตรโคตรสุดจะไรประโยชน์เออบอสแล้วมันแล้วถ้าจะกลับ spawn นี่มันกลับได้ไหม
ก็ทับสปอนไปนะครับแล้วก็7 วินะครับระหว่างเราก็อาจจะมีตายบ้างนะครับ
อ๋อ มีใครมันจะเจอกันไหมเนี่ยเฮ้ยDo you want team บอสเขาบอกเขาต้องการทีมเหมือนเพื่อน
ช่างแม่ง
เอ้าอะไรวะเฮ้ยบอสตอนนี้
ได้กระสุนสไน
เดี๋ยวมึงยังไม่บอกกูเลยมึงอยู่ไหนเนี่ยโอ้โห
ครับผม
หาต่อไป
หายากครับแบบนี้
เฮ้ยบอกมาบอกละ
อยู่ในตึกอะ
ไอ้สัส
อยู่ในตึก
เอาขนมปังมาครับเราจะไม่คุยกับมันเลยครับเราจะ เซอร์เวลหาของไปเรื่อยๆผมโอ้อาจจะยาวบอกเลยอาจเดี๋ยวค่อยไปตัดเป็น
อ้าว
part เอาครับเฮ้ย
ครับผม
เฮ้ย
อ่านเรื่อยๆนะครับ
เฮ้ย
มอเตอร์อะไรเอ่ย
เบื่อบอสจริงครับ
โอเคแล้วก็หาของไปเรื่อยเอ้ยไม่อาหารหมดไม่หมดเฮ้ย
แม่งไม่เจอ snipe เลยวะเจอกูไงเพื่อน
เจอใครวะ
เฮ้ยบอสได้common lock box อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
เจอใครวะ
มันคืออะไร
ไอ้ที่มีชุดทองด้วย
มันคือ
What the fuck
อ้าวกูชุดทองนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ดูชื่อก็รู้แล้วเนี่ย
อ้าวอะไรวะ โอเคครับเราจะไปเอ้ยเจอคนเจอคนเจอคนเฮ้ยบอสเจอคนว่ะ
เอาค่าเออรู้แล้วรู้แล้ว
เฮ้ยกูเจอคนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย โอ้โหไอ้เหี้ยเสร็จกูเป็นขับไปฆ่ากูอยู่เพื่อนเดี๋ยวไปฆ่าแป๊บกูไปฆ่าแป๊บ เสร็จกูมึงทีนี้เอ้าฮัลโหล
ฮัลโหล ยิงไปแล้วหนึ่งดอก
เฮ้ยบอสเดี๋ยวมัน
ยิงไปแล้วหนึ่งดอก
เฮ้ยบอสกูจะบ้านไม่ได้บอสเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เฮ้ยหลบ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 ปลาเขาไม่ยิงโดนสองนัดมันไม่ตายอ่ะอะไรวะ
เฮ้ยออกข้างไหนวะ เย็ดแหม
What the fuck
เดี๋ยวบอส
มันไม่ตายอ่ะสองครั้งสองนัดเลยนะเว้ย
กูหาทางออกไปจากบ้านไม่เจอ
เฮ้ยเดี๋ยวมันไม่ตายสองนัดแม่งคาใจเนี่ย
ออกจากบ้านบอสมันโอ้บอสมันไปแล้วว่ะโอ้เฮ้ยกูออกจากบ้านนี้ไม่ได้
เดี๋ยว
บ้าน เฮ้ยทางกลับอยู่ไหน What the fuck เลย
เอ้ยคนหายไปไหนวะเมื่อกี้
เฮ้ยกูไม่เจอทางออกเลยโอเคห้องนี้ปิดตายไปครับเราจะ ตามหาทางออกกันนะอ๋อ
โอ
กูรู้แล้ว
้
โอ้ยเสียดายเมื่อกี้ของแบบตัวเปล่าเลยอะถูกเว้ย เข้าไปชาร์จอยู่อะ
เอ้ย
เมื่อกี้มันอยู่ตรงรถไมคราฟแล้วครับเราจะไป
อารมณ์เสียเลยนะครับ
โอ้ไอ้เหี้ย <laughs> เราจะไปพุ่งช้าไปกันครับมันอยู่ตรงไหนเอ้ยบอสแล้วไอ้กระสุนไอ้ซาวเอมเมอร์เนี่ยมันได้จากไหนวะ
เอาก็ตามกล่องไง
โอ้โหแล้วโอ้โหมันไปแล้วว่ะ มันขับรถกูไปด้วยเอา <laughs> โอ้ไปไม่ว่าไม่ขับรถกูไปด้วยโอ้ยจบในชีวิตนะครับ
โดนโดรถนะครับผม
โอ้โห
โอ้ยตกใจ
ไม่ทันนะเมื่อกี้หาทางเอ้ย standard เอ้ยแสดงว่าเมืองนี้มีคน
เฮ้ยเดี๋ยว
เมืองนี้มีคนแน่ๆครับเราจะ
ก็เมืองเดียวกันปะวะ
พ่องตาย
เอ้ยเมื่อกี้
ปังปัง
คาใจว่ะแม่งแล้วมันหายไปไหนวะ
โอ้ปืน แม่งกากตดมาก <laughs> ปืนแม่งไม่ช่วยอะไรกูเลย <laughs> เอาปืนเฉาะหน้ามันแรงกว่าไหมเนี่ย
ไม่มีเสื้อเลยอะครับ
โอ้ยนี่มัน trust
ขอเสื้อหน่อย
บอสบอกเลยชุดกูเต็มตัวเพื่อนโคตรรวยตอนเนี้ย
ไม่มีเสื้อมีแต่ปืนอะ
ตอนนี้สเกลยิงไม่เข้าบอกเลยอ่ะกู ฆ่า skeleton ได้เนื้อ
What the fuck
What the fuck
เฟี้ยวครับ
ชึบ
เฮ้ยแม่ง คนหาคนไม่เจอเลย ไปซุ่มข้างบนดีกว่าแบบคนยิงก็สไนยิงไงโอ้ จอด
ให้บอส
ชั้นบนโอ้ยมันขึ้นดาดฟ้าไม่ได้ปะ
ให้บอส
ฮะ
มึงอยู่ในเมืองใช่ไหม
ใช่
เออตอนแรกกูอยู่ในเมืองแล้วกูออกมาแล้วเนี่ย
อ้าว
เออ
แต่มึงเอาทางไหนล่ะเออ
เฮ้ยออกเอ้ย อ๋อโอเค
ต้องหาคนเว้ย
นี่เป็นโหมันเกาะมันเยอะจังวะ มันเต็มตัวกูหมดเลยเนี่ย
เห็นใครเลยอ่ะ
เอ้ยเจอ กูเจอคนเดี๋ยวเราต้องไป shake hand
ฆ่ามันดิ
มือคือ sniper โอ้ยโดนกูโดนกูโอ้โหมันแรงมากเดี๋ยวโอ้โหเลยครึ่งหลอด
เจอคนไวจังวะ
what the fucker มึงเก็บสกูอ่ะหลบหลบซ้ายหลบขวาเฮ้ยไม่อยากยังโอ้โหปืนไฟด้วยโดนครับโดนจังหวะนี้ครับโดนกูสอหน้า
ตายหรือฆ่าได้
เรียบร้อยครับมันมาสองอะบอส
ตาย <laughs> ยังไม่ตาย
โดนแก๊งอะโอเคเดี๋ยวขอตัดจบ
เอาเอาไว้
part เดี๋ยวบอสขอตัดจบ part แรกก่อนนะ โอเค